สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขคู่สุขคนนะจ๊ะ ยังไม่ได้ตายเด้อพี่น้อง ยังไม่ได้ติดโควิดตายนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ อยู่คือเก่านี่ล่ะพี่น้องมามีแม่ชีวิตบ้านบ้านคือเก่าจ้ะ เห็นบ่ มันคือบ่เห็น กล้องก็เป็นอันข้างๆจังไดดอกกล้องข่อยก็ได้ ข้าวผัดจ้ะพี่น้อง ข่อยกะสิเอาอันนี้ใส่ปรุงใหม่ อันนี้บ่ได้ผัดเองเด้พี่น้อง เห็นบ่ อันนี้บ่ได้ผัดเองไปซื้อเขามาจ้ะ ไปซื้อเขามาแล้ว เขาบ่สุกพี่น้อง จังไดจังผัดข้าวบ่สุกให้กันกินแหม ยามกินยังดิบอยู่ครึ่งหนึ่งอยู่แหม ข่อยก็เลยบอกผัวข่อยว่า เอ้า เขาเจ้าคือผัดข้าวบ่สุกว่ะ ให้กินว่ะ ผัวข่อยก็เลยว่า มันเป็นจั่งซี้ล่ะว่าซั่นรสชาติไอ้ฝรั่งเขากินแบบนี้ล่ะ ที่บ้านเมืองฝรั่งเขากินเพิ่นว่า โอ้ เขาก็เถียงนั่นแหละ มันบ่แม่นเขาว่า ข้าวมันก็ต้องสุกแหละเนาะ อันนี้มันเป็นเครื่องดิบเครื่องสุกนะพี่น้อง ข่อยกินเบิ่งข่อยเลยกินบ่หมดเลยซื้อมา
Cry, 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 cry. Cry, cry. All day long. Mickey cry.
ใส่อันนี้หลายโพด เข้ม ลูกชายข่อยก็หิวข้าวเห็นข่อยเฮ็ดแนวกิน ซื้อมาตั้งแพง กินได้คำสองคำหนึ่งพี่น้อง ซื้อมามื้อวานนี่ มื้อนี้ก็เลยมาอุ่น
What are you doing?
ปรุงใหม่ มันสิเป็นจั่งใด
What are you doing?
บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง โอ้ย เสียงดังคักแท้ บ่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่า เป็นเบื่อๆเซ็งๆจ้ะ เป็นเบื่อๆเซ็งๆ แล้วก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนาะ ก็เลยหยุดไปพักหนึ่งใส่รสดีหลายโพดแล้วมัน เค็มปะโถ
Settle down.
เดี๋ยว ชิมมันก่อน
Settle down. Go lay down.
เค็มอีหลี <laughs> เค็มจริงๆ ใส่น้ำตาลกันหน่อยหนึ่ง
Relax.
Hey. No, no.
ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ
Go lay down. Stop. No.
เบื่อนะพี่น้องโควิดนี่โอ้ยเห็นข่าวทุกมื้อทุกเว้น ยามใดมันสิหายไปจากโลกนี้ อยากกลับเมืองไทยก็อยากกลับ กลับไปก็ย้านโควิด เห็นเขาเจ้าติดแล้วก็ตายจั่งซี้เนาะโอ้ยแบบรู้สึกหดหู่ใจพี่น้อง อยู่นี่คนก็ตายอยู่เด้แต่ว่าเขาเจ้าหันบ่ได้ถ่ายคลิปคืออยู่เมืองไทยเฮามันก็เลยเป็นแบบ มันเหมือนไม่น่ากลัวนะพี่น้อง ไม่เห็นแบบมีข่าว หลายคืออยู่เมืองไทย ไหนจะข่าวการเมืองไหนจะข่าวดราม่าวะติ <laughs> โอ้ยเงือดเงือดเงือดเมืองไทยก็ได้ มีทุกที่แหละพี่น้องเนาะ แบบนี้ เป็นยังไงล่ะ ถ้าจะบอกกับหมู่เจ้าอะล่ะใส่น้ำตาลหลายโพดหวานในประเทศนี่ เขาสิใส่หน่อยๆลืมข้าว เป็นแบบนี้
Stop. Go lay down. Be quiet.
กินได้อยู่ ใส่แพ็คคือเก่า ห่อจ้ะ
Yeah, we need to hurry up and get to the bank. Oh.
มีทุกหม่องล่ะพี่น้องการนินทาว่าแต่ สินินทาแบบใด หมู่เจ้าว่าบ่ มีทุกที่ อย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจมันพี่น้อง
You ready, Dad?
Yeah. ผัวสิพาไปธนาคารนะพี่น้อง ผู้ใดสนใจครีมนะพี่น้องก็จะขายครีมนะจ๊ะ โปรโมชั่น สั่งครีมนะคะล็อตแรกที่สั่งครีมมากก็ส่งฟรีเลยพี่น้อง ส่งฟรีไหมไม่ได้หมายถึงว่าฟรีทุกอย่างนะคะ ฟรีค่าส่งนะคะ เพราะว่าเริ่มต้นขาย เบื้องหน้าข่อยพี่น้อง ข่อยรู้สึกว่าหน้าดีขึ้นจ้ะ รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นหลังจากที่ทดลองใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดโตผลิตภัณฑ์ในคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องว่ามันคือครีมอีหยังแต่ว่าผู้ใดสนใจก็ติดตามในคลิปข่อยต่อๆไปเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ค่ะ ไปแล้ว พบกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ